นั้นบุญใหญ่ บุญกฐินเนี่ยพลิกชีวิตนะ บุญใหญ่ ใครอยากรวยให้ทำกฐินเห็นสังเกตคนรวย คนที่เขามีเงิน คนที่เขาเป็นเจ้าของธุรกิจ เขาจะทำกฐินกัน แล้วช่วงเนี้ย เงินแม่หมอก็จะฝืด เพราะว่า กฐินทำให้รวยไง บุญกฐินทำให้พลิกชีวิต ออกพรรษามาก็คือมันจะมีมันจะมีระยะเวลาแค่ช่วงหนึ่งเดือนใช่ไหมคะในการทำกฐิน ยิ่งเราอยากได้เงินไปทำบุญในช่วงเวลานี้ เจ้ากรรมนายเวรยิ่งขวาง คือเราทำแล้วเราจะหลุด เราทำแล้วฐานชีวิตอะเรามันจะยกขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง อัพไปอีกเวลหนึ่ง เจ้ากรรมนายเวรอะต่อให้คนที่บุญเยอะอะคนที่ยิ่งบุญเยอะยิ่งบารมีสูง ยิ่งถูกวัดบุญ ยิ่งถูกวัดบารมี ถ้าเจ้ากรรมถ้าเจ้ากรรมนายเวรไม่ขวาง ก็มีตัวมารเข้ามาขวาง เราอยากทำกฐินยอดนี้อ๋อแน่นอนค่ะขวาง ถ้าใครที่ไม่ได้มีแบบเงินประจำรายได้ประจำนะ ก็ขวางค่ะ ไม่ให้ไม่ให้มีรายได้เข้ามาเพื่อเพื่อที่จะให้เราเอาเงินไปทำกฐิน แต่ก็วัดบารมีเหมือนกันแม่หมอก็ก็เชื่อมั่นว่าเป็นคนมีครูบาอาจารย์ ฉันก็มีครูและฉันก็มั่นใจว่าฉันจะได้ทำบุญกฐินนี้ด้วย แล้วการทำมัน มันพลิกชีวิตแน่นอนนะคะและยิ่งช่วงนี้จะไปปฏิบัติธรรมด้วยนะ บุญกฐินเอ่ยปฏิบัติธรรมเอ่ยมันมันธรรมดาค่ะ เจ้ากรรมนายเวรเขาไม่อยากให้เราได้ดีหรอก พวกมารอะไรพวกนี้เขาก็ไม่อยากให้เราได้ดีหรอกเขาก็ขวางทุกทาง มันก็เหมือนวัดบารมีกันนั่นแหละ แพ้เป็นถ่านใช่ไหมผ่านเป็นเพชรอ่ะแพ้เป็นถ่านผ่านเป็นเพชรนะคะ